วันที่ 1 ธันวาคม 2554 ปรานบุรีในหน้าหนาว ตอนนี้สุรชัยก็กำลังถ่ายรูปหลังจากใส่บาตรแล้ว ชีวิตมีความสุขดีหลังจากคบกันมา 13 ปี สุรชัยก็ยังน่ารักเหมือนเดิม